โอ้ย เออ คักคักคือเก่า คักคือเก่า โอ้ จีซอน จีซอน จีซอนครับผม เนี่ยคักมากเลย สวัสดียามเช้าครับผม
สวัสดีจ้า
ฮ่าฮ่า วันนี้เรามาเล่นนาครับผม มาตักแมงครับ มาเบิ่งบรรยากาศการตักแมงของเรา เอ้ย แน่นคือเก่า แน่นคือเก่า สวัสดีครับ ยามเช้า โอ้ย สดชื่นแฮง นี่ก็เป็นปลาน้ำ หน้าฝนแต่ก่อนน้ำมันท่วมมื้อนี้ เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศตักแมงจังมาได้ใส่ในป่า ขนาดในป่ามันยังมีนะครับนะ เบิ่งเลยครับนี่ โอ้ย แน่นเป็นแน่นเลยครับผม เปิดไว้เมื่อคืนครับ เปิด เมื่อคืนมาตัก 5 ทุ่ม แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ครับ นอนเลย เช้ามามาตักเทื่อหนึ่งเนี่ย โอ้ย เสือนอนกินเลย สร้างรายได้ทุกเช้านี่ เช้าละ 300-400-500 สบายเลยนะครับ เอาไปลองเฮ็ดนะครับผม
มีหอยไหมคะ
แปดตัก
เนี่ย แปดเก้าตักละ จะตักทั้งถ้วยละถ้วยครับ ซ้ำสิขายมื้อละ 400-500 ได้ครับผม แต่บ้านผมมันพี่น้องหลายฮะ ฝากพี่น้องกินแหน่ ทั้งกรุงเทพฯแหน่ โอกาสขายก็เลยบ่ค่อยอยากขายแล้วครับ ให้พี่น้องได้กินเอา แต่ถ้าผู้ใดอยากสร้างรายได้นะครับ เอาไปลองใส่เลยครับผม สูตรนี้
เก้าตักแล้วจ้า
เอ้ย เก้าตักแล้ว เดี๋ยวตักมันเบิดอยู่ สร้างรายได้สบายครับ ให้ครอบครัวได้ลูกได้เต้าไปโรงเรียน บ่หวงวิชาครับผม ถ้าเป็นไผอยากเอาไปใส่ ใส่ได้เลยครับผม หรือไผอยากสอบถามอีหยัง คอมเมนต์ไว้เลยครับ ให้คำแนะนำทุกคนครับผม เบิ่งนะ โอ้ย บ้านไผใกล้ห้วย บ่ต้องใกล้ก็ได้ครับผม เอาออกขี่รถออกไปหาเปิดเอากันคืนก็ได้ บ่เดี๋ยว โอ้ย เครื่องถังสีเนี่ย ถังสีเอา ซ้ำนี่ก็ 300-400-500 บ่ได้นี่ ซ้ำใส่ขายนี่ เออ มันยัวเยียะยัวเยียะเด้ เดี๋ยว เอาไปลองเฮ็ดเด้อครับผม นี่ ถ้าขายก็ได้หลายบาทเด้ นี่ก็สิส่งให้พี่น้องทางกรุงเทพฯครับ เพิ่นถ่ากินอยู่ เพิ่นก็อยากกัน บ่มีหญ้าครับรุ่นนี้ เพราะว่าเปิดใส่น้ำไว้ โอ้ย ลอยมา บ่มีขี้ดิน บ่มีหยังเลย บ่มีแมลงอื่นมาปนปะเลยครับผม มีแต่จีซอนล้วนๆเลย เออ ครับผม เบิ่งบรรยากาศยามเช้าครับผม นี่ อยู่หลังสวนหลังไร่นา บ่ต้องหยังหลายเลยครับ เปิดทิ้งไว้ เช้าก็มาตักเอาอย่างเดียว นี่อุปกรณ์เรา เราก็สิเก็บอุปกรณ์ไว้นะครับ เพราะว่าตอนกลางวันบ่ได้เข้ามา ไปหาทำงานทำการต่อ เบิ่งเลยครับผม เอ้ย เครื่องถังสี แมงจีซอนล้วนๆ เลยนะครับนี่ คัดสรรมาอย่างดี มีตัวใหญ่เป่งเลย มีแต่แมงจีซอนล้วนๆ เลย แมงอื่นบ่มีปนเลย
มีแมงคามนั่นเด้
โอ้ย แมงคามเก็บเอา โอเคครับผม มึงเดี๋ยว เออ อย่างงาม เอาไปลองนะครับผม ถ้าผู้ใดอยากฮู้ หรืออยากปรึกษาหยังอะ คอมเมนต์ข้างล่างเลยครับผม แล้วอีกอย่างผม ครับผม ขอคนละไลค์ครับผม แล้วก็แชร์ถิ่มๆ ไปแด่ก็ได้ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม ขอบคุณครับ
ค่ะ